หลังเลิกเรียนหลังทำงาน มานวดผ่อนคลายใบหน้าเพื่อลดความตึงเครียด ลดริ้วรอยที่เกิดขึ้นระหว่างวัน มาปรับผิวของคุณให้กลับมาสดใส ลดหน้าแก่ก่อนวัย เริ่มจากเตรียมกระจกให้พร้อมก่อน ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุงผิวหน้าที่คุณมี มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ผ่อนคลายหลังและคอ ยกไหล่ขึ้นและลงทำ10 ครั้ง หมุนไหล่ไปข้างหลัง 5 รอบ หมุนไปข้างหน้า 5 รอบ เอาฝ่ามือลูบที่ลำคอลงมา 5 รอบ ทำอีกข้างด้วย เอามือจับที่คอและลูบลงไหปลาร้า ทำ 5 รอบ ขั้นตอนที่สอนผ่อนคลายความเครียดบนศีรษะ หน้าผากและดวงตา วางฝ่ามือที่ศีรษะ ขยับซ้ายขวาและหน้าหลัง ทำ 30 วินาที เอามือถูให้เกิดความร้อน ปิดที่ตาค้างไว้ 20 วินาที เอามือถูให้เกิดความร้อน แตะที่เปลือกตา ทำ 5 รอบ วางนิ้วที่ขมับ ก้มหน้า ทำค้างไว้ 20 วินาที วางอุ้งมือที่ขมับ หมุนวนๆ 10 รอบ ขั้นตอนที่ 3 ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเคี้ยว ให้หน้าของคุณเรียวขึ้น กำมือ เอาข้อนิ้วนวดวนๆตามแนวกล้ามเนื้อเคี้ยว ไล่ขึ้นจากกรามถึงหู ทำ 40 วินาที ขั้นตอนที่ 4 ลดริ้วรอยที่เกิดจากการยิ้ม หัวเราะ และการแสดงอารมณ์ งอนิ้วชี้วางที่ร่องจมูก ลากขึ้นไปที่ขมับ ทำ 10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 5 นวดผ่อนคลายริ้วรอยทั่วใบหน้า ใช้นิ้วชี้นวดวนๆที่เส้นขมวดคิ้ว 10 วินาที ใช้นิ้วชี้นวดวนๆที่คิ้ว 10 วินาที ใช้นิ้วชี้วางที่หางคิ้วและดันยกขึ้นนวดวนๆ 10 วินาที ใช้นิ้วชี้นวดวนๆจากปีกจมูกขึ้นไปถึงหัวตา ทำ3รอบ วางนิ้วชี้ยกมุมปากขึ้นและนวดวนๆ 10 วินาที ขั้นตอนที่ 6 ลบริ้วรอยทั่วใบหน้า ปรับสภาพผิวสดใส ใช้นิ้วนวดจากคางขึ้นไปถึงหน้าผาก และลูบออกด้านข้าง ยกหางคิ้วขึ้น และลูบลงลำคอ ทำ5รอบ ใช้นิ้วแตะให้ทั่วใบหน้าเพื่อผ่อนคลาย แหงนหน้าขึ้น เอามือลูบลงลำคอ ทำ10 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ1ครั้งเป็นประจำนะคะ ตอนเย็นหรือก่อนนอน ฝากกดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ